ที่พี่กิ้วแนะนำก็จะมีเรื่องของดีไซน์นะคะ ระบบการทำงานของเครื่องเป็นระบบ manual แรงดันน้ำกำลังวัตต์นะคะ ซึ่งการทำงานของพวกนี้มันจะมีผลทำให้รสชาติกาแฟออกมาได้ต่างกัน สวัสดีค่ะ พี่กิ้วนะคะ เจอกันคาเฟ่นะคะ ก็พี่กิ้วทำธุรกิจกาแฟสดมา ห้า ปีกว่าแล้วค่ะ ส่วนตัวเป็นคนชอบทานกาแฟ แล้วก็พี่สาวก็ทำธุรกิจกาแฟมาก่อนหน้านี้ด้วย พี่ก็เลยเข้ามาต่อยอดด้วยการขายเมล็ดกาแฟให้กับร้านค้า ลูกค้าที่สนใจเปิดร้านกาแฟนะคะ ภายใต้แบรนด์ของลูกค้าเอง ซึ่งลูกค้าสามารถตกแต่งร้านเอง และเป็นดีไซน์ของลูกค้าเอง แล้วเราก็ส่ง supply ตัวเมล็ดกาแฟให้ แล้วก็สอนสูตรให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ความแตกต่างระหว่าง auto กับตัว manual เนี่ย ตัว auto ก็จะสกัดสะดวกสบายนะคะ ก็คือสกัดน้ำออกมาได้ได้ปริมาณที่ปกติไป แต่ว่าตัว manual เนี่ยข้อดีของเขาก็คือสามารถที่จะสกัดน้ำออกมาในปริมาณน้ำที่เราต้องการ มีลูกเล่นได้หลายรูปแบบ แล้วก็ได้สามารถทำเป็น เอสเปรซโซ่เพอร์เฟ c ช็อต ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราจะได้รสชาติของกาแฟเนี่ยที่เข้มเนื้อ body เต็มๆ มีกลิ่นหอมของรสชาติกาแฟนะคะ ที่สำคัญเนี่ยราคากาแฟก็จะต่างกันด้วย ราคาของกาแฟต่อแก้วเนี่ยจะต่างกัน ถ้าเป็นเครื่อง manual เนี่ยจะได้ราคาที่ถูกกว่า มีลูกค้าหลายท่านถามนะคะว่าจะให้เลือกเครื่องชงยังไงนะคะ ที่เหมาะกับลูกค้าก็แล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนนะคะ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ที่พี่กิ้วแนะนำก็จะมีเรื่องของดีไซน์นะคะ ระบบการทำงานของเครื่องเป็นระบบ manual แล้วก็แรงดันน้ำกำลังวัตต์นะคะ ซึ่งการทำงานของพวกนี้มันจะมีผลทำให้รสชาติกาแฟออกมาได้ต่างกัน แรงดันมาตรฐานทั่วไปก็จะเป็น สิบห้า บาร์ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำกาแฟได้ออกมารสชาติใกล้เคียงกับตัวเครื่องชงเครื่องใหญ่ด้วยเหมือนกันค่ะ ข้อดีของเขาก็คือสามารถทำเป็น เอสเปรซโซ่เพอร์เฟ c ช็อต ได้ ทำเป็น craft กาแฟชงกาแฟเองที่บ้านหรือที่ทำงานหรือว่าที่สำนักงานก็ได้เหมือนกันนะคะ สามารถทำเป็นกาแฟร้อนก็สามารถ steam นมทำเป็นลาเต้ร้อนหรือว่าคาปูชิโน่ร้อนได้ และรสชาติก็ใกล้เคียงกับเป็นเครื่องชงเครื่องใหญ่เลย พี่กิ้วนะคะก็มีร้านอยู่ที่ถนนปัญญาอินทรานะคะ ชื่อเจอกันคาเฟ่นะคะ เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ อันนี้นะคะของพี่กิ้วก็มีเมล็ดกาแฟจำหน่ายด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น เจ เค Hero นะคะ เป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้ความหอมเข้ม แล้วก็รสชาติของกาแฟเนี่ยนุ่มละมุนติดลิ้นเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะมีเป็น เจ เค Espresso blend ผสมโรบัสต้าขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นอาราบิก้าผสมโรบัสต้า ซึ่งตัวนี้เหมาะมากสำหรับในการชงกาแฟเย็นนะคะ เพราะว่าจะได้ความเข้มขึ้นมา